กันน่ะ
สองกลสองกล
ปุ้ง
ยิงมันลุง
ปุ้ง
มัน
ปุ้งปุ้ง
ยิงมัน
ปุ้ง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 
ไม่ตายได้ไงวะนะ
ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้ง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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาละครับวันนี้ลุงก็จะพามาดูโหมดอีเวนต์ใหม่นะฮะโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่เกม
ไปหาน้องตุ๊กตา
collab กับ Squid Game ซีรีส์ดังจากเกาหลีที่หลายๆคนรู้จักกันดีนั่นเองนะส่วนจะเป็นยังไงจะเล่นแบบไหนไปดูกันเลยฮะ
เขาบอกว่า ให้โดดประมาณ ห้าร้อยเมตร ไม่ลงเลย
คนลง
เอาแบบหมดตี้เลยไหม
เยอะเลย ตีอะไรปืนยังหาไม่ได้เลย
โอ้โหได้สไนอีกแล้ว แล้วชอบเปิดกล่องแรกได้สไน เดี๋ยวเพิ่งตายนะ โอ้ยกล
อยู่ไหนกันน่ะ
สองกลสองกล
ปุ้ง
ยิงมันลุง
ปุ้ง
มัน
ปุ้ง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 
ยิงมัน ไม่ตายได้ไงวะนะ
ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้ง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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตาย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 
อนุญาตหาปืนก่อนแล้วกัน
ตรงนี้เต็มเลยพี่
คนใช่ไหม
ใช่เลยพี่โอ้ยเกือบล่วงไปหนึ่ง
เฮ้ย กดผิดนะเนี่ยเปลี่ยนปืนเฉยเลยอะ มีคน
ตรงรถมี
นี่
ยิงจากด้านหลัง
เอ้า
มีคนลงตรงนู้น
โอเค เห็นปะ
เฮ้ยมีสองตัว
ตรงหนึ่งพี่
โอ้ไม่โดนเลยปืนนี้
ตรงสองตรงสองตรงสองเดี๋ยวตัวหนึ่ง ตรงสามตรงสามตรงสาม
โอ้โห เป็นไงล่ะจ๊ะ
<laughs> เฮ้ย
เออ นอนอยู่นอนอยู่ เอออยู่ข้างๆปึ๊บปึ๊บ
เอ้าไม่เห็น เอ้าไปไหนแล้ววะ
มันยื้อให้เพื่อนเกิดป่ะ
อยู่ข้างในนี้แหละ ปีนไม่ได้
เจอแล้วพี่
ไม่น่ารอด
ตายตายตาย
ฮ่าฮ่า ใครปาสโมกไว้
ไม่ไม่น่าเกิดทันนะพี่ น็อก
หาปืนหาปืน เอา นี่ดีกว่า
ให้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ
ช่วยไม่ให้ทำอะไรอ่ะ
ไหน
ยิงคนเหรอ
ทำ damage พี่ยิงคนน่ะ
เอาหน้ากากหาย
ไม่มีคนได้ยิงอีก
อ๋อผมมีที่เกิดอยู่นี่หว่า ผมก็ว่า เก็บไม่ได้
ไปหายิงคนก่อนแล้วพี่เมียตายยกตี้
เออ ไม่งั้นตายหมดแน่แดงอยู่ด้วย
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ คะแนนเราไม่ถึงนะ
เอาไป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 
สิบเอ็ด
มันเล่นยังไงอ่ะ
ไม่มีคนเลยด้วย <chuckles>
บินไปดูแล้วกัน
พอแล้ว
เจอตี้หนึ่งตรงนี้
สิบสาม ไม่มาตอนเมื่อกี้ที่ซูมยิงเยอะๆวะ เควสนี่ <chuckles>
โอ้คือเราต้องหาค่าคนเลยเหรอ
จริงพี่
ใช่
ใช่
เฮ้ย นู่นเจอแล้วเจอแล้วขวา
คะแนนทางขวา
จุดแดง
โอ้โฮบนสะพาน
ผมเจอ
เฮ้ย คะแนนขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปลงบนสะพานดีกว่า
อ๋อ ยิงแค่ให้โดนก็ได้ ไม่ต้องตาย โอเค รอดอยู่
ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง บนสะพานเกือบตาย
ยิงไม่ทะลุเหรอปืนนี้
บนสะพานร่วงบนสะพานร่วง ร่วงสองร่วงสอง
โอ้โฮ
ตายหมดตายหมดตายหมดบนสะพานตายหมด
ไป ไปหาแล้ว เหมือนมีคนยิงว่ะ
แค่ดูกระจกเอ่ย
เฮ้ย
เป็นอะไรอะทาเวล วิ่งเหรอต้องวิ่ง
โกโกวาดิ
แล้วอันนี้ต้องทำไงอ่ะ
วิ่งไปเรื่อยๆจะได้ นับระยะครับ
อ๋อเหรอ
คะแนนได้ตามระยะที่วิ่ง
ลุง โกโกวา
หยุด
ระวังนะ
หยุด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 
ลุงตาย
เอาทำไมอ่ะ
โกโกวามันหันหน้ามา ลุงต้องหยุด
เอาผมก็หยุดแล้ว
หยุดไม่ทันหรือเปล่า
มันต้องหยุดตอนไหนอ่ะ
พอคำว่าดาปุ๊บหยุดปั๊บอะ
อ๋อเหรอต้องหมอบป่ะไม่ต้อง
<chuckles> ไม่ต้องก็ได้
ต้องหยุดเฉยๆเลยลงจนกว่ามันจะหันหน้ากลับไป
อืม เอาชิบหายแล้วผมอยู่บนร่ม
ไม่เป็นไรครับ ไม่ตายใช่ไหมกำลังรอดน่ะ
ไม่ตาย
อื้อหือ ได้อย่างไวเลย
โอ้เกือบ
เราอยู่ที่อันดับอะไรอะสิบเอ็ด
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ใช่ที่สุดท้าย
ไม่ค่อยขึ้นเลย ก็วิ่งอยู่นะ
ผมก็วิ่ง
โอเค
โอเค เรียบร้อย
เฮ้ยใครยิงมา
ให้ทำอะไรต่อ
ซื้อรถเอาไหม
ไปเดี๋ยว มาอีกแล้วโกโกวา
เอาเอาอีกแล้วเหรอ่ะ
ต้องต้องปีนเหรอ ผมปีนอยู่
ปีนอ๋อคือกระโดดปีน
ต้องอยู่สูงให้สุดอ๋อสูงสูงเออที่ที่สูงอ่ะ
แล้วอยู่อันดับสุดท้ายด้วยนะของเรา
ต้องต้องที่สูงพี่ต้องไปอยู่บนเคนหรืออะไรพวกนั้นสูงสูงอ่ะ
เฮ้ยขึ้นมา
อ๋อเหรอโอเค
ลุงเคนเหลืองเลยลุง
ใช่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 
ไปกำลังวิ่งเลยอ่ะ
โอ้โหโกโกวาก็มาไม่หยุด
ถ้าขึ้นเคนได้แล้วก็น่าจะรอด
ไปลุงไปเร็ว
เอาที่สุดท้ายอยู่
กี่นาทีวะ ห้าสิบเหรอห้าสิบวิ เฮ้ยตาย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยไม่ตาย
อ๋ออยู่สลิงไม่ตาย
ไม่ตายเฉย
สูงไม่พอลุง นี่สูงอีก
ขึ้นไงวะ
ขึ้นมาอันดับแปดเลยอะ
รอดแล้วพี่เรารอดแล้ว
อันดับสี่เลยอะ
ต้องอันดับที่เท่าไหร่ถึงจะไม่ตาย
เอาไปสูงกว่านี้อีก
แค่ไม่อยู่อันดับสุดท้ายอะ
ต้อง แม่อันดับสุดท้ายครับ
อืม
มันเหลือสิบห้าทีมต้องไม่อยู่อันดับห้า
อ่า รอดเอ้ยมีคนลง
ไหน
ตรงนี้พี่เคนเคนนู้น เคนนู้นมีคนอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ปีเหรอ โดนนี้แล้วโดนนี้แล้ว
โหลดเอาฟรี
อ๋อไป
มาโดดดูดโหลดเอาฟรีก่อน
เกิดอะไรอีกอะทีนี้
ยิงกระสุน ยิงพึ่งพอดี
อ้าว คือยิงไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
ยิงยิงยิง
ยิงไปเลย หากระสุนเพิ่มด้วยนะ
วางกระสุนหมด
นี่ไงเก็บเก็บ
เก็บเอาใหม่อีกทีได้ปะ
เก็บจากศพ
ไม่น่าได้แล้วพี่แต่เก็บปืนมันมาได้อะ ปืนมายิงเล่น
เอ้า ปืน
เฮ้ยอันดับสอง ที่หนึ่งไปเจ็ดร้อยกว่าแต้มแล้วว่ะ อย่าลืมเข้าวงนะครับ
ผมว่ารอดแล้วแหละพี่อย่างเงี้ย โดนคนยิงโดนคนยิง
เฮ้ยใครโอ้โห เนียนจริงๆ ไปไปไป
อืมดับหนึ่งพัน
มีตัววะ สวยลง
ดับหนึ่งพันสอง เข้าวงร่อนไปไหมร่อนเข้าวงไหม
ร่อนร่อนร่อนดีกว่าพี่ร่อนเลย
ไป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 
ร่อนไปด้วยยิงไปด้วย reload กลางอากาศได้เหรอเอาไม่ได้
ผมมีนี่นะปืนคกนะ
นี่ไงกล่องกระสุน ไม่ทันละ ยิงในน้ำ
ถ้าเรามาสามคนอย่างนี้ก็แปลว่าเราเสียเปรียบอะดิ
ใช่
ใช่ครับ
คะแนนอะ
ไม่งั้นเราอยู่ที่หนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
เพราะว่าตี้ที่หนึ่งน่าจะครบสี่นั่นแหละ
อ่า
เราต้องเก็บไปนี่เยอะ หนึ่งสอง สามโอ้โหว่ามาอีกแล้ว
special อะไรอะ special airdrop
ให้เก็บกล่องไอ้ดับชมพู
อันหนึ่งบนหัวเราอันหนึ่งบนหัวเรา ที่เราเกิดกล่องเดียวถ้าแปลไม่ได้ก็น่าจะเดี้ยง
อันนี้มันให้เราทำอะไร
เก็บกล่องม่วงครับ
อ๋อโอเค อ๋อกล่องที่มันร่วงๆมานะ
ตรงนี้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 กล่องหนึ่งตรงนี้กล่องหนึ่งวิ่งไปด่วนเลย
โอ้ยสามร้อยกว่าเมตร
ผมกลางอากาศตายปะเนี่ยผมตายปะเนี่ย ผมล็อกดีกว่าตาย จุดเองเรียบร้อย
ตาย
ไม่อยู่กลางอากาศพอดีอย่างซวย
แล้วขึ้นไปอ๋อผมเจอทางขึ้นแล้ว ไม่ใช่ทางขึ้นขึ้นทางไหนวะ
เราตายแน่เลย เราตายแน่ๆเลย
สามสิบวิ
ขอสักกล่องเถอะ ได้แล้วกล่องได้แล้ว
มีสิบเอ็ดตี้อะพี่ เราเราไม่อยู่ที่สิบเอ็ดก็พอ สวยพี่เราว่าผมว่าเรารอด
อืม
มีคนใกล้ๆพี่เปิด ยู เอ วี เกิดแล้วเย่เย่
อ่ะอยู่ใกล้ผมนี่ว่าคน
เย่
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยเปิดยู เอ วี เปิดพอดีเลย ข้างหน้าเพียบเลยน่ะ
damage
ยิงมันเลยไหมพี่
มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว นี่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 
เย่ไม่โดนสักนัดเลย
ก่อแตก
มีกล่องชุบอยู่นี่นะ
ไหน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  โอเค แรมอุ้ย
โอ้
อะไรวะนะ <laughs> โดนถล่มใส่หัว
มันเอาแวนลงมาแล้ว นอนอยู่นี่ตัวนึงนะ
หุยหุยหุยกด
เฮ้ย
กดลงปืนคกโดนตึกตัวเอง <laughs> หนีก่อน
อ๋อเหรอ เขาแก๊สปะ
อ้าวเหรอเขาแก๊สเหรอ
แก๊สไหมถ้าเป็นเป็นดอกเดียวมันจะเป็นแก๊ส
อ้าวโอเคดี
อะไรอ่ะ damage ยิงยิงรถยิงรถยิงรถ
ไหนวะ
รถคันเมื่อกี้จอดอยู่
รถยูเอวีอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
โอเคโอเคไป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 
แล้วจุดไหนแล้ววะมองไม่เห็น
ระเบิดหนึ่งพี่
มีอีกไหมแล้วนอนอยู่ตรงนั้นล่ะกลางนั้นเลยอ่ะมันน่าจะยิงพังแล้วมั้ง
มีอีก ตรงนี้มีสองคันพี่
ไหน
อยู่นอกวงนะระวัง เดี๋ยวผมเอาระเบิดไปแปะแล้ววิ่งกลับมาก็ได้
จะโดนยิงตายไปเนี่ย
ทันไหมเฮ้ย วงเร็วนะ
อ๋อรอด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 แล้วรอดแล้ว
โอเคโอเควิ่งมาเร็ว วงโคตรเร็วอะ
กระสุนจะหมดด้วยประเด็น
หึเสียงอะไรระเบิด
ถึงรถ
อยู่อันดับเท่าไหร่เมื่อกี้
พี่น่าจะเก้าหรือเจ็ดเนี่ยพี่ สลับสลับกันเพราะมันแข่งกัน
มา มานานแล้วครับแมวดำ <laughs> แมวดำกับ แมวส้มคุยกัน
อืม
โอ้ยคันจมูก
ไม่คนร่อน ผมไม่ยิงอ่ะผม ตาม
ไกลว่ะไกล
ตรงหน้าเราตัวหนึ่ง
เฮ้ยไม่ไม่ไกลแล้วนะ
เหลือเก้าทีม
ยิงเลยแม่
ยิงเลย
น็อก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 
มีอีกปะ
ตายเลยมีมีเพื่อนไปอีกคนหนึ่งครับ
โน่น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 
ทำไมอันดับหนึ่งมีสองทีมวะนะ
ระวังปืนคกไปแล้ว
เดียวแต่เดียวแต่ว่า damage ต้องยิงคนยิงคนต้องยิงคน
นี่ไงนี่ไง
คนคนอยู่ข้างตึกเรา
นั่นนั่นนั่น
ตายพี่
ตาย เฮ้ยคืออันดับสอง
อ้าวปืนตัวเองเดี๋ยวก็วิ่งเข้าไปโดนปืนตัวเองอีก
เพื่อนนายอยู่ไหนเอ้ยมีเสียงตี
โน่นโน่นโน่น
พี่สองสองตัวที่ผม
เฮ้ยลูกกระสุนหมด
บนหัวเรา แตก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 ก็แตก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 สองก็แตกสองก็แตกสองเลย
หากระสุนก่อนหากระสุนก่อน
โอ้โดนว่ะ ก่อนผมก็แตก
ไหนวะ
อุ้ย โดนก่อแตก
ขึ้นไปเอามันดีกว่า หน้าข้างหน้าเราบนหัว
ไหนวะ
หลังลุง
เฮ้ย โอ้ยโดนเก็บสอง
ลูกหนึ่ง
ผมซวยจัดเลยโดนระเบิดตัวเอง
เออ
ชิบหายแล้วเหลือคนเดียว มันมาข้างหลังแล้วด้วย
บนหัวพี่แล้วก็ข้างหน้าข้างหน้าพี่มีนะข้างหน้าพี่มี
โอ้ โอ้โห
เรียบร้อยเลย
ดูคลิปวิดีโอกันจบแล้ว ถ้าชอบก็กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับ